ครับผมสวัสดีครับสวัสดีวันนี้ผมจะมารีวิว helicopter นะครับตัวนี้ก็เป็นงานซ่อม แล้วก็เซตแล้วก็ให้วางระบบ GPS นะครับผมก็คือบินปล่อยมือได้เลยนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะบินให้ชมนะครับ รีโมทก็เป็นรีโมท FlySky ตัวนี้เลยนะครับ ก็ เปิดรีโมทมาแบบนี้นะครับ เอาคันเร่งไว้ต่ำสุดนะครับ สวิตช์ต่างๆก็คือเอาขึ้นสุดเลยนะครับ ตามนี้นะครับผม แล้วเราก็เสียบปลั๊กแบตเตอรี่ที่ helicopter นะครับ เสียบแบบนี้นะครับแล้วก็วางไว้นิ่งๆครับรอให้ gyro มันเซตตัวชุด rotor head จะขยับ วางไว้นิ่งๆนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วเราก็ สาย balance อันนี้นะครับ ถึงไหมเนี่ยโอ้ถึงอยู่ ก็คือถ้าแบตที่ helicopter หมดจะมาร้องที่ จะร้องเตือนนะครับมันจะดังที่ helicopter นะครับ stop ไปก่อน ลืมเข้าโหมดไอเครื่องบิน ครับผม ก็ต่อสายตัวนี้นะครับ จะมาเชื่อมต่อกับ alarm check cell นะครับก็คือพอแบตเตอรี่ที่ helicopter หมดเนี่ยมันจะร้องที่ฮอนะครับ ปี๊บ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 ประมาณนั้นนะครับก็คือแบตหมดทีเนี้ย แบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยมันเซ็ตเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วก็ดูไฟเนี่ยก็คือถ้าเราส่องด้านหน้า helicopter นะครับถ้าเราก้มดูเนี่ยเราจะเห็นเป็นไฟสีน้ำเงินนะครับถ้าอันนั้นไม่เห็นไม่เป็นไรก็คือ เราจะเห็นได้ชัดเจนนะครับมันจะเป็นไฟสีน้ำเงินนะครับ พอมันเป็นไฟสีน้ำเงินแล้วเนี่ยให้เรา ตัวเนี้ยนะครับที่รีโมทให้มาอยู่คำว่า GPS นะครับพออยู่ที่ GPS แล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นไฟสีส้มกระพริบนะครับส้มกระพริบกระพริบกระพริบรอวางนิ่งๆรอประมาณ1นาทีนะครับก็จะกลายเป็นไฟสีเขียวพอเป็นไฟสีเขียวก็คือพร้อมที่จะบินนะครับก็คือนะครับก็คือแบบ ต้องเป็นไฟสีเขียวเท่านั้นนะครับถึงจะบินได้นะครับ สีส้มสีแดง ห้ามบินนะครับไม่บินต้องสีเขียวเท่านั้น เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับเป็นไฟสีเขียวแล้วนะครับก็คือพร้อมที่จะบินแล้วนะครับ โอเคนะครับแล้วเราก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอาตรงนี้นะ ถอยห่างออกจาก helicopter ประมาณ459นะครับ459 45 เมตร 3-4 เมตรก็ได้ครับ ตอนนี้ผมอยู่ประมาณ2 เมตร 1 2 3 4 คันเร่งไว้ตรงกลางแล้วก็กดคำว่า run นะครับ รอให้ใบพัดหมุนสุดเสียงก่อนนะครับ ใบพัดหมุนสุดเสียงแล้วเราเร่งขึ้นไป1ขีดนะครับ รอสักครู่ครับ สูงพอใจคันเร่งไว้ตรงกลางนะครับ ดูหางนะครับนิ่งปกตินะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะบินเดินทางให้ชมนะครับ นี่สวยไหม โอ้ทุ่งหญ้าเลยอ่ะสวยมาก หลงก็ปล่อยมือนะครับผมดูนะครับ
สวยอะไรเรามองไม่เห็นเลย
อ้าวเหรอ ตายแล้วเสียดายเนาะ มันย้อนแสงใช่ไหม เราต้องไปหญ้านู้นเหรอ
ลำมันเขียวแล้วใบไม้ต้นหญ้ามันเขียวเธอไปมันก็คือเก่าแหละ
อ้าวเหรอ งั้นไม่ไปก็แล้วกันงั้นก็อยู่แถวๆนี้แหละ ก็บินด้วยมือผมเองนะครับ บินด้วยมือผมเอง คือถ้าจะเอาฮอขึ้นอ่ะเราก็เร่งไปขีดหนึ่งอะครับ สูงพอใจก็คันเร่งก็ไว้ตรงกลางอะครับแค่นี้เองนะครับฮอก็จะ ล็อกตำแหน่งและล็อกความสูงให้ครับ ผมอยากจะเอาลงมาอีกสักหน่อยหนึ่งผมก็ ลดคันเร่งมา1ขีดนะครับมันจะค่อยๆลงเห็นไหมครับ พอระดับได้พอใจแล้วก็เอาคันเร่งไว้ตรงกลางนะครับ ครับผมก็ ไอ้นั่นไม่เอาถ่ายเหรอ
อ้าวก็ไม่ให้ถ่าย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาแบตอีกก้อนนึงก็ได้ เนาะ
ก็ไม่ให้ถ่ายก็ไม่ถ่าย
แค่ <laughs> บอกตอนไหนวะ สวิตช์ A ตัวนี้นะครับบิน auto เลข8ครับบินอัตโนมัตินะครับผมบินเป็นเลข8จะสลับไปเรื่อยๆ นะครับ เรายกเลิกได้ ตลอดนะครับจะยกเลิกตอนไหนก็ได้นะครับกับฟังก์ชันบินอัตโนมัติ ยกเลิกนะครับ พอยกเลิกปุ๊บฮอก็จะเบรก เองนะครับผม บินดีมากครับผมกับลำนี้นะครับ Army ครับผม Nose in Nose in ก็คือการหัน หัว helicopter มาทางเรานะครับเขาเรียกว่า nose in นะครับ แบตเตอรี่ที่ helicopter ใกล้หมดแล้วนะครับร้องแล้วนะครับ1ตีด ใกล้แล้วนะครับ ถ้าหมดก็จะร้องตีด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 นะครับ ก็มีเวลาอีกประมาณ1นาทีนะครับ ก็ ใกล้หมดแล้วแหละครับตีดๆแล้วครับ อ๋อยัง เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมดูก่อนนะ เนี่ยใกล้หมดแล้วนะครับ ทางโทรศัพท์อาจจะไม่ค่อยได้ยินนะครับ แต่ ข้างนอกได้ยินชัดเจนนะเอาคันเร่งลงขีดหนึ่งครับ พอจะค่อยๆลงเห็นไหมครับ ถึงพื้นแล้วก็ยกเลิกครับกดคำว่า stop แค่นี้เองนะครับผมกับการเล่น helicopter UH1 450 Army นะครับผมลำนี้นะครับ ก็หลังจากที่เราเล่นเสร็จเราก็ดึงปลั๊กแบตเตอรี่ที่ helicopter ออกดึงสาย balance ออกแล้วก็ปิดสวิตช์รีโมทเพียงเท่านี้นะครับผมกับการเล่น helicopter 450 Army ตัวนี้เป็นหางซ้ายด้วยนะครับปกติเราจะเห็นหางขวานะครับ ตัวนี้เป็นหางซ้ายก็ไม่ทราบว่าพี่ลูกค้าได้มาจากไหนนะครับ ก็ผมเองก็เป็น เอามา อัปเกรดนะครับผม ให้บิน ล็อกตำแหน่งล็อกความสูงนะครับ ก็อัปเกรด ต่างๆนะครับ ให้บินได้ขนาดนี้ครับ ก็อันนี้ต้นฉบับเขามาอยู่แล้วนะ ผมไม่ได้ทำเองนะครับเขามาอยู่แล้วนะครับ นะของเขามาอยู่แล้วนะครับ กับหางด้านซ้ายนะครับ ถ้าให้ผมทำให้ผมก็คงทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นตั้งนี้เขาจะเว้านะ เขาจะเว้ามานะครับ บ้านเรานะ ส่วนใหญ่บ้านเราเขาจะเว้าตรงนี้นะครับ ถ้ามาทำเป็นหางแบบนี้ก็ต้องมาปิดฝั่งนี้ก็เรื่องใหญ่อยู่ครับผมนะ โอเคนะครับผม ดึงปลั๊กแบตที่ helicopter ออกแล้วเราก็ดึงสาย ตัวนี้ออกนะครับ นี่ครับ ดึงออกไปเลยนะครับ ถ้าเราไม่ดึงออกมันก็จะเป็นไฟขึ้นโชว์อย่างเงี้ยครับ นะครับ 11.4 3.80 เห็นไหมครับ พอมันร้องตีดตีดตีดก็มีเวลาอีก1 นาทีนะครับผมเอาเครื่องลงนะครับ หรือไม่เราก็จับนาฬิกาก็ได้ครับ 4-5 นาทีก็พอนะครับ ปิดสวิตช์รีโมทนะครับผม ครับผมก็ รีวิวจบแล้วนะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่ลูกค้าท่านใดสนใจกับงานประกอบซ่อมเซ็ตรถเรือเครื่องบิน helicopter ติดต่อสอบถามได้นะครับกับสมบูรณ์ เพ็งศรีRcปากช่อง บินดีเล่นง่ายได้มาตรฐานทุกลำนะครับผม ก็ฝากช่องทาง YouTube นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ที่นำมาเสนอนะ ก็คือบินดีแน่นอนนะครับผมนะ ก็อย่าไปเล่นตอนลมมันแรงๆนะครับ เล่นลมเบาๆก็พอนะครับสำหรับ helicopter สเกลนะครับ ถ้าไม่เป็นสเกลเล่นได้ทุกสภาพอากาศนะครับ สเกลจะต้องเล่นลมนิ่งๆนะครับผม ก็มีลมก็เล่นได้นะครับ แต่ว่าขอลมไม่แรงมากนะฮะไม่งั้นฮอมันจะอยู่ยังไงครับ มันจะไม่นิ่งอะครับ ประมาณนั้น ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ